5 ธันวาคม วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รายการคืนคุณให้แผ่นดิน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคืนคุณให้แผ่นดิน รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวคุณงามความดี ของผู้ที่ทำความดีให้กับพื้นแผ่นดินไทยของเราทำความดีที่ไหนก็ตาม ทางรายการจะไปติดตามถ่ายทำแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ขออนุญาตชี้แจงให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า รายการคืนคุณให้แผ่นดิน เป็นรายการสำหรับประชาชนทุกๆคน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำหรือชี้แนะรายการเข้ามากันได้ ทางรายการคืนคุณให้แผ่นดินยินดีน้อมรับครับ คุณผู้ชมครับ วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ตรงกับวันพ่อแห่งชาติ เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและเป็นวันชาติ และเป็นวันดินโลก ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม สืบเนื่องจากการประชุมสภาโลกแห่งปฐพีวิทยาครั้งที่ 17 เมื่อปีพุทธศักราช 2545 ทางสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ตระหนักถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการพัฒนาทรัพยากรดิน โดยเฉพาะการพัฒนาด้านการเกษตร จึงได้เลือกวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพเป็นวันดินโลก เพื่อเทิดพระเกียรติ พระวิริยะอุตสาหะ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในด้านการปกป้องและพัฒนาทรัพยากรดินครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
ต้นไม้ต้นใหญ่ ให้จากคนเข้าไปขุดครอง แก้ปัญหาไม่ต้องคันลอง พอน้ำนองก็ท่วมทุกที หน้าแล้ง
คุณผู้ชมครับในภาวะปัจจุบันทุกท่านทราบกันดีว่าปัญหาที่สำคัญของประเทศคือปัญหาเรื่องความแห้งแล้งการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งตามท้องที่ต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศแต่ในช่วงฤดูฝนเกิดภาวะน้ำท่วมทำความเสียหายให้กับพืชผลและชุมชนตลอดจนเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมของทรัพยากรน้ำในทุกภูมิภาคที่มีสภาพปัญหาของน้ำใกล้เคียงกันโดยทั่วไปมีปัญหาการขาดแคลนน้ำเกิดขึ้นเฉพาะบางพื้นที่และตามฤดูกาลแต่ในด้านการพัฒนาแล้วภูมิภาคนี้ยังมีความต้องการให้ขยายงานชลประทานให้มากขึ้นและบางพื้นที่ต้องการการป้องกันภัยเนื่องจากน้ำท่วมซึ่งส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากป่าไม้บริเวณต้นน้ำลำธารถูกทำลายไปมากและการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่โดยไม่มีการวางแผนการจัดการที่เหมาะสมเพื่อรองรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้ทรัพยากรธรรมชาติที่เหลืออยู่มีสภาพเสื่อมโทรมลงส่งผลกระทบต่อพื้นที่ต้นน้ำลำธารระบบนิเวศและอุตุนิยมวิทยาเกิดปัญหาฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วงครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชายแดนภาคตะวันตก บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านโป่งแห้ง บ้านห้วยม่วง หมู่ที่ 3 ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ วันนี้รายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับ ได้เดินทางมาชายแดนภาคตะวันตก มาร่วมกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำแบบถาวร ของกองกำลังสุรสีห์โดยหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ จัดชุดจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านห้วยม่วง จังหวัดราชบุรี โดยได้รับเกียรติจากท่านพลโทเยี่ยมชัยบุตรดาวงศ์นายทหารนอกราชการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กองกำลังสุรสีห์ได้ให้ความรู้และคำแนะนำในการสร้างฝายชะลอน้ำแบบถาวรครับ
น้อมนำศาสตร์องค์พ่อหลวงของปวงประชา จนมา สู่ฝ่ายมีชีวิต ผสานลุ่มพอเพียงสร้างป่าต้นน้ำแหล่งอาหาร เป็นเวลานานเกือบ1 ปี เมื่อน้ำแห้งเรารวมจิตใจ สร้างฝายสืบสานน้ำพระทัย มีน้ำกินมีน้ำใช้ ลูกหลานได้อยู่ดีกิน
สวัสดีครับ วันนี้นะ จะมาอธิบายเรื่องการสร้างฝายที่เราจะต้องกระทำขึ้นที่ตรงนี้ที่บ้านโป่งแห้งของเราเนี่ย นะครับเป็นการสร้างฝายถาวร โดยใช้วัสดุก็คือไม้ไผ่เป็นหลักการสร้างฝายเนี่ย ก็เป็นการที่จะต้องมีการขุดแกนร่องนะซึ่งพวกเรา ก็ได้มาช่วยกันในการขุดแกนร่องไปแล้วขุดก็เพื่อต้องการที่ทำให้ ฐานฝายนะครับมีความมั่นคงแข็งแรง2เป็นการลดการกัดเซาะที่ฐานฝาย เราทำตรงนี้เลือกพื้นที่ตรงนี้กับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่ผจญนะครับ เพราะว่าได้เห็นร่องรอย ที่ พวกเรามาสร้างกันไว้ด้วยกระสอบทราย นะครับเราได้รื้อทิ้งละเราเห็นว่าตรงนี้เหมาะละเพราะว่าสามารถที่จะ มีทางน้ำเก็บน้ำได้เยอะพอสมควร ฝายนี้เราเรียกเป็นเพศว่าเป็นรูปแบบของฝายถาวรลักษณะทรงมาตรฐานก็คือลักษณะแบบนี้ นะเป็นลักษณะแบบนี้ หลักการสร้างฝายตรงนี้อย่างหนึ่งก็คือ การสร้างนั้นจะต้องใส่ท่อเราเรียกว่าติดท่อเข้าไปแกนกับแกนฝาย เพื่อที่จะเป็นตัวในการช่วย ระบายน้ำระบายน้ำเสียระบายน้ำหรือว่าพวกตะกอนดินตะกอนทรายได้ เพราะว่าการสร้างฝายเนี่ยเมื่อการใช้ปูนแล้วเนี่ย ถ้าเราสร้างฝายทึบปิดทึบเลยไม่มีท่อนี้เลย นะครับ ยามหน้าแล้ง ซึ่งฝายกักเก็บน้ำได้อยู่แล้วเนี่ยปรากฏว่า น้ำจะไม่มีไหลออกมา เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการที่เอาเปรียบกับชาวบ้านที่จะต้องได้รับประโยชน์จาก การสร้างฝายเพราะฉะนั้นฝายมาตรฐานของเราเนี่ย จึงต้องออกแบบให้เป็นฝายที่ คนต้นน้ำสร้างฝายคนปลายน้ำก็จะต้องมีน้ำใช้ได้ด้วย นั่นก็คือการใช้ให้น้ำผ่านท่อระบายตัวนี้ในยามที่หมดฝนไปแล้วนะข้างล่างอย่างการ น้ำเพื่อใช้จะทำอะไรล่ะปลูกผักปลูกอะไรต่างๆก็เปิดท่อด้วยกระสอบทรายที่เปิดท่อออกน้ำก็จะไหลผ่านท่อไปได้ นี่คือหลักการสร้างฝายง่ายๆของเรา นะครับวันนี้พวกเรา ได้มาช่วยกันในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างฝายซึ่งเป็นประโยชน์กับพวกเราเองนะครับบ้านโป่งแห้งบ้านห้วยม่วงนะตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งในวันนี้ นะครับ วันนี้ เราขอให้มาช่วยกันในการที่จะ สร้างฝาย ช่วยกันผสมดินผสมปูนนะครับฝายวันนี้คงจะแล้วเสร็จก็จะได้เป็นประโยชน์กับพวกเราต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
รวมพลังความคิด ให้เป็น
ช่วยแปลแบ่งหน่อย
มาจียาก็กันนะปัญญาเลเธอมากระเชื่อชวดมาเธอติดเดว่าดีมานายแกป่าเลยมาวันนี้เสือผู้ยังมาเสือผู้มาจียาวันนี้มากวาดเตมานะ วันนี้เราปชอละตอนนี้มาดูเพชรกัน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหล ไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวก
เราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่ง
คุณผู้ชมครับ รูปแบบของฝายต้นน้ำลำธารหรือเช็คแดมตามแนวพระราชดำริมี 3 รูปแบบด้วยกันคือ 1. ฝายต้นน้ำลำธารแบบท้องถิ่นเบื้องต้น หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าฝายแม้ว เป็นการก่อสร้างด้วยวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ เช่น กิ่งไม้ และท่อนไม้ล้มขอนนอนไพรขนาบด้วยก้อนหินขนาดต่างๆ ในลำห้วย 2. ฝายต้นน้ำลำธารแบบเรียงตัวด้วยหินค่อนข้างถาวร ก่อสร้างด้วยหินเป็นพนังกั้นน้ำก่อสร้างบริเวณตอนกลางและตอนล่างของลำห้วย หรือร่องน้ำจะสามารถดักตะกอนและเก็บกักน้ำในช่วงฤดูแล้งได้บางส่วน 3. ฝายต้นน้ำลำธารแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นการก่อสร้างแบบถาวร ส่วนมากจะดำเนินการในบริเวณตอนปลายของลำห้วย หรือร่องน้ำจะสามารถดักตะกอนและเก็บกักน้ำในฤดูแล้งได้เป็นอย่างดี เหมือนที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยครับ เป็นฝายชะลอน้ำแบบถาวรครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับพันเอกชูพงษ์สายอุบลรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือผู้รับผิดชอบดูแลฝายชะลอน้ำแบบถาวรตามชายแดนภาคตะวันตกครับ คุณผู้ชมครับประโยชน์ของฝายต้นน้ำลำธารมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ช่วยเก็บกักน้ำชะลอยไว้ให้อยู่บนพื้นผิวดินได้นานขึ้นน้ำมีเวลาซึมผ่านผิวดินลงสู่ใต้ดินมากขึ้นดินสามารถเก็บอุ้มน้ำไว้ได้ครับ 2. ช่วยลดความรุนแรงของการเกิดไฟป่าเนื่องจากการกระจายความชุ่มชื้นมากขึ้นสร้างระบบการควบคุมไฟป่าด้วยแนวป้องกันไฟป่าเปียกครับ 3. ช่วยลดการชะล้างพังทลายของดินและลดความรุนแรงของกระแสน้ำในลำห้วยทำให้ระยะเวลาการไหลของน้ำเพิ่มมากขึ้นความชุ่มชื้นก็มีเพิ่มขึ้นและแผ่กระจายความชุ่มชื้นออกไปเป็นวงกว้างในพื้นที่ทั้งสองฝั่งของลำห้วยเลยครับ 4. ครับช่วยกักเก็บตะกอนและวัสดุต่างๆที่ไหลลงมากับน้ำในลำห้วยได้ดีครับเป็นการยืดอายุแหล่งน้ำตอนล่างให้ตื้นเขินช้าลงคุณภาพของน้ำมีตะกอนปะปนน้อยลงด้วยครับ 5 ครับช่วยเพิ่มความหลากหลายทางด้านชีวภาพให้แก่พื้นที่และ 6 นะครับทำให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของมนุษย์และก็สัตว์ป่าต่างๆตลอดจนมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรกรรมอีกด้วยครับ
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดินถิ่นสยามสำนึกในน้ำพระทัยอันงดงามทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน แม้ตะวันสาดแสงร้อนแรงนัก แต่ความรักประจักษ์ใจหาได้เหมือนถึงฝนหลังสั่งลาฟ้าสะเทือน
คุณผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานคำอธิบายว่าการปลูกป่าทดแทนพื้นที่ป่าไม้ที่ถูกทำลายนั้น จะต้องสร้างฝายเล็กเพื่อหมุนน้ำส่งไปตามเหมืองไปใช้ในพื้นที่เพาะปลูกทั้งสองด้าน ซึ่งจะค่อยๆแผ่ขยายออกไปทำความชุ่มชื้นในบริเวณนั้นด้วย วันนี้รายการคืนคุณให้แผ่นดินได้นำเสนอการทำฝายต้นน้ำลำธารตามแนวพระราชดำริครบทั้ง3รูปแบบหวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำฝายชะลอน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการคืนคุณให้แผ่นดินแล้ว คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการได้ใหม่ ทุกวันศุกร์เวลา 13:40 น.จนถึงเวลา 14 นาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก วันนี้ผมภูริศพุ่มพวง และทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดิน ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เชื้อไทย ให้ร่วมใจร่วมแรงแห่งความดี ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสถานอภิบาลพระผ่านฟ้าสง่าสี ขอถวายความจงรักและภักดี ปวงไทยนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ